يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญ ความโปรดปรานความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับท่านพี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง TMTV โดยมูลนิธิฮัมซะห์อาจารย์มุสตอฟาอยู่เป็นสุขณโรงเรียนศาสนุปถัมภ์ ครับก็ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ในช่วงของรายการสรุปความหมายคุตบะห์วันศุกร์ที่นครมักกะห์ที่มัสยิดฮารอม ซึ่งทางสถานี TMTV แห่งนี้ ก็จะมีการถ่ายทอด การอ่านคุตบะห์วันศุกร์ที่นครมักกะห์ และหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้รับอามานะห์ ได้รับหน้าที่ตรงนี้ที่จะมาให้ความหมายกับพี่น้องโดยสรุปซึ่งผมก็จะหยิบยก เนื้อหาของคุตบะห์เนี่ยบางส่วนบางตอน นะที่เป็นสาระสำคัญ แล้วก็จะมาอธิบายให้ท่านพี่น้องได้รับ ความเข้าใจ ในเนื้อหาของคุตบะห์เนี่ยโดยเป็นภาษาไทยพี่น้องครับวันนี้ผู้ที่ทำหน้าที่ ในการเป็นคอเตบ แล้วก็เป็นอิหมัมนำละหมาดในวันนี้ก็คือเชค ดอกเตอร์ซาอุดบินอิบราฮิมอัชชูเรม นะครับวันนี้เชคดอกเตอร์ซาอุดบินอิบราฮิมอัชชูเรมเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่เป็นคอเตบแล้วก็เป็นอิหมัม นำละหมาดในวันศุกร์วันนี้ด้วยซึ่งวันนี้ก็เป็น วันที่3นะครับเดือน กุมภาพันธ์ 2560 ซึ่งตรงกับวันที่ 6 เดือนญะมาดุลอาวัน ฮิจเราะห์ศักราชที่ 1438 นะที่ฮิจเราะห์ศักราชของอิสลามเนี่ย 1438 วันที่ 6 เดือนญะมาดุลอาวันแล้ว นะครับพี่น้องครับวันนี้เชคดร.ซาอุดบินอิบราฮิมอัชชูเรม เนี่ยได้ทำหน้าที่ในการเป็นคอเตบแล้วก็เป็นอิหมัมนละหมาดในวันนี้ด้วย ในตอนต้นของคุตบะห์ เชคดร.ซาอุดบินอิบราฮิมเนี่ยก็ได้ตักเตือน ในเรื่องของการ สั่งเสีย ให้โอวาทในเรื่องของการให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็สั่งเสียแล้วก็ตักเตือนในเรื่องของ ให้พวกเรา ให้พี่น้องที่ได้ร่วมฟังคุตบะห์ที่นครมักกะห์ที่มัสยิดฮารอมเนี่ยวะกูนูอิบาดัลลอฮ์อิควานาให้พวกท่านนั้นเป็น อิควากูนูอิบาดัลลอฮ์ให้พวกท่านนั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่เป็นพี่น้องกัน อย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนามันมุมินุนอิควะแน่แท้บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยเป็นพี่น้องกันฉะนั้น ในตอนต้นของคุตบะห์เชคดอกเตอร์ซาอุด บินอิบรอฮิมอัชเรมก็ได้สั่งเสียกับพี่น้องให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ แล้วก็สั่งเสียพี่น้องให้ในเรื่องของการเป็นพี่น้องการเป็นบ่าวที่เป็นพี่น้องกัน มีอะไรเนี่ยช่วยเหลือกันมีความสามัคคีกัน นะ มีความอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้องครับ สิ่งที่ เชคดร.ซาอุดบินอิบราฮิมอัชเรมเนี่ยได้พูดกับเราในวันนี้ ในตอนต้นเนี่ยเชคได้หยิบยกนะคำพูด ของท่านนบีสุไลมานเนี่ยอะลัยฮิสสลามว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้สอน มันติกะตอยรสอนภาษานก นะพี่น้องอาจจะทราบกันดีนะว่าท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนียมัตอันหนึ่งนะกับท่านนบี สุไลมานเนี่ยอะลัยฮิสสลามก็คือให้ท่านนบีเนี่ย ให้ท่านนบีสุไลมานเนี่ยเข้าใจภาษาของนกเข้าใจภาษาของสัตว์สรรพสิ่งต่างๆที่เป็นสัตว์ต่างๆนะครับนี่คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เนียมัตให้ความโปรดปรานให้ความประเสริฐตรงนี้ให้กับท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลาม นะท่านนบีสุไลมานเนี่ยก็จะกล่าวกับอัลลอฮฺฮาซามินฟะติลลาห์สิ่งเหล่านี้ นะสิ่งเหล่านี้เรียนหรือเนียมัตตรงนี้เนียมัตเหล่านี้ ความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามาเนี่ยเนียมัตตรงนี้ให้เรารู้จัก ภาษาของนก ให้เรารู้จักภาษาของสรรพสิ่งต่างๆนะสามารถคุยภาษาของสัตว์ได้ภาษาของนกได้ฮาซามินฟะติลลาห์สิ่งต่างๆเหล่านี้ความประเสริฐต่างๆเนี่ยมาจากความโปรดปรานมาจากความประเสริฐของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่เชคดร.ซาอุดบินอิบราฮิมอัชชุเรมได้พูดในตอนต้นของตุบะห์ได้บอกถึงว่าท่านนบีสุไลมานเนี่ยได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ และได้กล่าวว่าสิ่งเหล่านี้ที่อัลลอฮ์ให้เนี่ยเป็นเนียมัตเป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเชคก็ยังได้บอกว่าเนียมะตุลมานวะเนียมะตุลไอช นะความโปรดปรานในเรื่องของการมีทรัพย์สินนะความโปรดปรานในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนี่ยก็เป็นเนียมัตเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนียมัตในเรื่องของทรัพย์สินเนียมะตุลมานเนี่ยเนียมะตุลมานเนี่ยของเนียมัตของการมีทรัพย์สินพี่น้อง เรามีทรัพย์สินมีเงินทองนะจะมีอยู่ที่ในตู้เซฟที่บ้านเราก็ดีจะมีอยู่ในธนาคารเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ดีหรือทรัพย์สินที่เป็นอะไรเป็นนาเป็นไร่ก็ดี นะเป็นสวนเป็นที่นาเป็นที่ดิน นะเป็นโรงงานเป็นสิ่งของที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เราครอบครองอยู่ในดุนยาแล้วก็ให้เราได้ใช้ประโยชน์จากที่ดินจากสวนจากเงินทองนะที่มีอยู่ในธนาคารจากรถจากบ้านจากสรรพสิ่งต่างๆข้าวของต่างๆที่เรามีให้เราใช้ประโยชน์แล้วเราก็ได้รับเนียมัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละเป็นเนียมัตที่เราต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เนียมะตุลไอช เนียมัตความโปรดปรานในเรื่องของการใช้ชีวิต ความโปรดปรานในเรื่องของการใช้ชีวิตมีชีวิตที่มีความสงบสุขพี่น้อง มีชีวิตที่มีความสงบสุขไม่เจ็บป่วยได้ไข้ไม่เป็นโรคนั้นไม่เป็นโรคนี้ เป็นเนียมัตเป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ไหมเป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะใช้ชีวิตให้เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย สามารถกินได้ดื่มได้สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องได้สามารถพูดได้ ได้ยินมองเห็น พูดคุยกับพี่น้องได้นี่คือเนียมัตของการใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยา อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องนี่คือเป็นเนียมัตอย่างหนึ่ง แล้วเชคก็ยังได้พูดว่าเนียมัตอันหนึ่งที่สำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อีกอันหนึ่งก็คือเนียมัตุตะวาซุน เนียมัตในเรื่องของการสื่อสารอย่างรวดเร็วในยุคปัจจุบัน เนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราอีกประการหนึ่งก็คือนอกเหนือจากเนียมัต นอกเหนือจากความโปรดปรานของทรัพย์สินแล้วนอกเหนือจากความโปรดปรานในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วนั่นก็คือเนียมัตของการสื่อสาร ที่รวดเร็วฉับไวในโลกปัจจุบันพี่น้องเป็นไงครับในยุคโลกาภิวัตน์ในโลกปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยี มีโทรศัพท์มือถือนะครับพี่น้องทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือ แล้วโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกับพี่น้องของเราอย่างรวดเร็วฉับไว นะคนที่เชคดร.ซาอุดบินอิบรอฮิมอัชเรมเนี่ยได้บอกถึงว่าคนที่อยู่ทางใต้ นะสามารถคนคุยกับคนที่อยู่ทางเหนือได้คนที่อยู่ทางตะวันออกก็สามารถคุยกับคนที่อยู่ทางทิศตะวันตกได้ นะคนที่อยู่ทางทวีปเอเชีย นะก็สามารถคุยสามารถเห็นหน้าสามารถคุยสามารถรู้ ข่าวสารนะได้รับ ข่าวสารได้รับสื่ออย่างรวดเร็วฉับไวเนี่ยนะจาก คนทวีปเอเชียได้รับข่าวสารมาจากทวีปยุโรปหรือทวีปแอฟริกาหรือทวีปอเมริกาได้ นะครับได้อย่างรวดเร็วพี่น้องครับนี่แหละเขาเรียกว่า เนียมัดของการสื่อสารที่รวดเร็วฉับไว ที่อยู่ในโลกปัจจุบันที่มีเทคโนโลยี นะที่มนุษย์เนี่ยได้ผลิตได้สร้างขึ้นซึ่งเป็นความโปรดปรานของใครเป็นฟัดลิลละ ฮาซามินฟัดลิลละ เราเนี่ยเป็นความโปรดปรานที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็นเนียมัดทั้งนั้นและเชคก็ยังได้บอกว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ย กอลีลุมินันนาสมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนน้อยเหลือเกินจากมนุษย์เนี่ยยัชกุรูนัลลอฮ์ที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเนียมัดในเรื่องของการเนียมัดในเรื่องของทรัพย์สินเนียมัดของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็เนียมัดในเรื่องของการมีการสื่อสารที่รวดเร็วฉับไวเนี่ยกอลีลุมินันนาส น้อยส่วนน้อยเหลือเกินจากมนุษย์เนี่ยที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะชุโกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะที่จะขอบคุณที่จะชุโกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเชคก็ยังได้พูดถึงว่าการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความประเสริฐกับมนุษย์โดยการมีการสื่อสารที่รวดเร็วฉับไวเนี่ย สื่อสารนะที่รวดเร็วฉับไว เราก็จะต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะระวังในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของข่าวสาร หรือของคำพูดที่เป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องหรือเป็นคำพูดที่ไม่ได้มาเป็นคำพูดที่จริงหรือเป็นแต่ว่าเป็นคำพูดที่โกหกหรือว่าเป็นคำพูดที่ไม่มีมูลความจริงเราก็ต้องระวัง นะอย่างผมยกตัวอย่างนะครับในโทรศัพท์เนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยมี Facebook ใช่ไหมมี LINE มี เขาเรียกว่าโลกโซเชียลเนี่ย นะมีสื่อ ที่มาจาก LINE ก็ดีจาก WhatsApp ก็ดีจากFacebook ก็ดีเนี่ยมีการส่งข้อมูลมีการส่งข่าวสารต่างๆเนี่ยรวดเร็วฉับไวนี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ความประเสริฐกับมนุษย์แต่การที่เราส่งข้อมูลไปยังคนหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องระวังคำพูด ว่าความพูดตรงนั้นเป็นคำพูดที่เป็นจริงหรือเปล่าเป็นข่าวสารที่จริงหรือเปล่า นะเราเนี่ยไปใส่ร้ายคนหนึ่งหรือเปล่า นะเราได้เขียน ข้อความข้อความหนึ่งแล้วก็เราอิจฉาคนคนหนึ่งหรือเปล่าเราได้เขียนข้อความที่เป็นการฉ้อฉลที่เป็นการคดโกงนะต่อคนคนหนึ่งหรือเปล่าหรือเขียนคำพูดที่เป็นคำพูดที่โกหกเขียนไปใน Facebook นะเขียนไปใน Facebook แล้วเราก็เขียนสิ่งที่เป็นเรื่องโกหกทั้งหลายเรื่องที่ไร้สาระเป็นเรื่องที่โกหกหรือเป็นเรื่องของการใส่ร้ายคนคนหนึ่ง ใส่ร้ายคนคนหนึ่งที่เราไม่ชอบคนคนหนึ่งที่เรารังเกียจแล้วเราก็เขียนว่าเขาว่าเขาด่าเขาแล้วเราก็ส่งไปหาเพื่อนเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนพี่น้อง นี่เชคบอกว่าคำพูดเหล่านี้ต้องระวังด้วยการที่มีการสื่อสารที่ฉับไวที่รวดเร็วเนี่ยเราต้องระวังคำพูดในการที่เราจะเขียนข้อความลงไปในไลน์ จะเขียนข้อความลงไปใน Facebook จะเขียนข้อความลงไปในโลกโซเชียลในอีเมลในอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็ทำไมเขียนด้วยกับอารมณ์ของเราเขียนด้วยความเกลียดของเราต่อคนคนหนึ่งแล้วเราก็เขียนเรื่องโกหกไป นะกล่าวหาว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนหัวขโมยก็ดีซึ่งเราเกลียดเขา หรือว่ากล่าวหาคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ทำซินาแต่เขาไม่ได้ทำกล่าวหาคนหนึ่งว่าเป็นหัวขโมยแต่เขาไม่ได้ขโมยกล่าวหาคนหนึ่งว่าเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้แต่เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราพูดแต่ตัวเราเนี่ยเกลียดเขาไม่ชอบเขาเราอิจฉาเขา นะเราใส่ร้ายเขาเราโกหกพูดจาโกหกมดเท็จใส่เขาช่อฉนคดโกงเขา นะด้วยการเขียนข้อความลงไปใน Facebook ใน LINE ในโลกโซเชียลในอินเทอร์เน็ตในเมลต่างๆ พี่น้องครับนี่แหละคำพูดเหล่านี้เราต้องระวัง นะเพราะว่ามันจะนำพาเราเนี่ย ไปสู่ความเสียหายแล้วก็ความพินาศ นะไปสู่ความเสียหายและความพินาศซึ่งเนี่ย เชคเนี่ย ซึ่งเชคดอกเตอร์ซาอุดบินอิบรอฮิมอัชรีมเนี่ยได้หยิบยกหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านนบีได้บอกว่าอินนัลอับดะเอาอินนัลรอจุละแท้จริงบ่าวคนหนึ่งเนี่ยลยะตะกัลละมุบิลกะลิมะ ลายารอบิฮายะฮวีบิฮาซะบะอีนะคอรีฟันฟินนาร์ พี่น้องครับ นะการที่เราเขียนข้อความหรือเราพูด ลงไปในโทรศัพท์หรือเขียนข้อความลงไปในสื่อที่รวดเร็วฉับไวในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น Facebook LINE โลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตอีเมลอะไรต่างๆเนี่ยที่สื่อสารกันอย่างฉับไวนะสามารถเห็นหน้าคนที่อยู่ทาง ทิศตะวันออกสามารถเห็นหน้าคนที่อยู่ทางทิศตะวันตกได้คนที่อยู่ทางเหนือสามารถเห็นหน้าคนที่อยู่ทางทิศใต้ได้ นะนี่คือเนียมัตนี่คือเนียมัตนี่คือความโปรดปราน ที่ ในเรื่องของการสื่อสารที่รวดเร็วฉับไวนบีบอกว่าแท้จริงบ่าวคนหนึ่งนะอินนัลอับดะลยะตะกัลละมุบินกะลิมะแท้จริงบ่าวคนหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าถ้าเขาพูด แท้จริงถ้าเขาพูดคำพูดคำหนึ่งแล้วเขาก็ไม่ได้เห็นคำพูดนั้นด้วยกับตัวเขาเองไม่ได้ยินมาด้วยกับหูเขาเอง นะไม่ได้ยินมาจากหูเขาเองไม่ได้เห็นด้วยกับตาเขาเอง นะเขาได้ยินคนคนหนึ่งพูดว่านายคนเนี้ยเป็นคนที่หัวขโมยนายคนนี้เป็นคนที่ทำซินา นะนายคนนี้เป็นคนที่ชอบพูดจาใส่ร้ายคนอื่นแล้วเขาก็พูดนะโพลธนาว่านายคนนี้เป็นหัวขโมย นะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ทำซินา นะ ว่าลูกสาวบ้านนั้นเนี่ยท้องไม่มีพ่อ นะว่าลูกชายบ้านนั้นเนี่ยติดยาเสพติดติดยาบ้ายามาแต่ไม่ได้ยินมาด้วยไม่ได้รู้ข่าวมาด้วยกับตัวเองแต่ได้ยินมา แล้วก็ไม่ได้เห็นด้วยกับตาตัวเองไม่ได้ฟังด้วยหูตัวเองแล้วก็ไปโพลธนาไปเขียนไปบอกคนอื่นเขาทำไมครับอัลลอฮ์นบีบอกว่าเขาจะ ตกอยู่ไปในนรกเนี่ยความลึกของมัน70,000นะลงไปนึกว่า70,000แห่งความลึกเนี่ยลงไปในนรกนี่นะเขาบ่าวคนหนึ่งเนี่ยพูดคำคำหนึ่งแล้วเขาไม่ได้เห็นคำพูดนั้นนะ แต่ได้ยินมาเขาว่ากัน นะได้ยินมาจากคนอื่นแต่ไม่ได้เห็นด้วยตาไม่ได้ฟังด้วยกับหูเขาเองหรอกแล้วก็ไม่ได้รู้ด้วยความจริงหรอก เขาก็ไม่ได้ทำซินาเขาก็ไม่ได้เป็นหัวขโมยแต่ได้ยินมาว่าเขาว่าเป็นหัวขโมยแล้วก็มาพูดเนี่ยเขาจะตกอยู่ไปในนรกเนี่ยความลึกเนี่ย70,000พี่น้องแค่คำพูดคำเดียวนะ ฉะนั้นนี่แหละเชคดร.ซาอุดบินอิบรอฮิมอัชชูเรมจึงเอาเรื่องเนี้ยมาเตือนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความประเสริฐกับมนุษย์ในทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของเนียมัตของทรัพย์สินเนียมัตการใช้ชีวิตแล้วก็เนียมัตในเรื่องของการสื่อสารที่รวดเร็วฉับไวในยุคปัจจุบันเนี่ย ฉะนั้นพี่น้องเราต้องระวังในคำพูดที่เราได้ยินมาและนบีเนี่ยและเชคดร.ซาอุดบินอิบรอฮีมอัชชูเรมเชคชูเรมบอกว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยรังเกียจเหลือเกิน กอรฮันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กาลิมะกีละวะกอละท่านนบีไม่ชอบท่านนบีรังเกียจคำพูดที่พูดว่ากีละวะกอละ มีคนเขาว่ากัน นะมีคนเขาพูดกันอย่างนี้ ถูกกล่าวว่าอย่างนั้นเขาว่ากันอย่างนั้นเขาว่ากันอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยนบีรังเกียจอย่างนี้นบีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ชอบฉะนั้นพี่น้องสิ่งใดที่ท่านนบีไม่ชอบที่ท่านนบีรังเกียจเราเป็นอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราไม่เอาเราต้องเลิกพี่น้องเราต้องไม่ไปยุ่งกับคำสิ่งที่ท่านนบีเนี่ยไม่ชอบสิ่งท่านนบีไม่เอาไม่ต้องการกีละวะกอละก็คือคำพูดที่บอกว่า มีคนเขาว่ากันว่าลูกสาวบ้านนั้นน่ะท้องไม่มีพ่ออันนี้ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องฟัง เนี่ยมีคนเขาว่ากันว่าลูกชายบ้านนั้นน่ะติดยาบ้าเนี่ยได้ข่าวว่าตำรวจมาจับเข้าคุกแล้ว เป็นไงครับพี่น้อง เราชอบอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ลูกสาวบ้านนั้นท้องไม่มีพ่อชอบไหมชอบเราก็เอาไปพูดได้ยินมาก็ไปพูดในวงน้ำชาบ้างในวงนินทาบ้างเนี่ยลูกสาวบ้านนั้นเว้ยท้องไม่มีพ่อเว้ย เนี่ยลูกชายบ้านนั้นติดยาเนี่ยตำรวจเพิ่งจับไปเมื่อวานนี้เองอยู่ในคุกตรงนี้ เรื่องแบบนี้ชอบไหมชอบฉะนั้นแต่ท่านนบีเนี่ย ท่านนบีไม่ชอบท่านนบีรังเกียจ คำพูดที่บอกว่ามีคนเขาว่าอย่างนั้นมีคนเขาพูดอย่างนั้น มีคนเขาพูดอย่างนี้ แล้วก็เรารู้ไหมรู้จริงไหมไม่ได้รู้จริงหรอกเห็นไหมไม่ได้เห็นหรอก เขาว่ากันได้ยินมีคนเขาพูดให้ฟัง พี่น้องครับคำพูดแบบนี้เป็นคำพูดที่ไร้สาระเป็นคำพูดที่ไม่มีความหมายอะไรเป็นคำพูดที่ ไม่มีประโยชน์อะไรและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย รังเกียจคำพูดที่บอกว่ามีคนเขาว่าอย่างนั้นมีคนเขาพูดอย่างนั้นเขาพูดอย่างนี้อย่างนี้เราไม่เอาพี่น้อง ฉะนั้นเราจะสื่อสาร อะไรกับใคร จะส่งข่าวสารอะไรกับใครเราจงใช้ เนี่ยหมัดของอัลเลาะห์เนี่ยหมัดของการสื่อสารที่รวดเร็วฉับไวเนี่ยใช้อย่างมีประโยชน์นะในเรื่องของการนะซีฮัตเอาใช้ไปพี่น้องเราเขียนลงไปในไลน์เนี่ยเอาอัลกุรอานมาแล้วมาแปลแล้วก็เขียนลงไปในไลน์ก็ส่งให้เพื่อนดูสิเรามีไลน์กลุ่มกี่คน เป็นร้อยคนนะเอาหะดีษมาบทหนึ่ง เราอาจจะไปหามาจากอินเทอร์เน็ตเอารู้หะดีษมาบทหนึ่งเขียนหะดีษไปในไลน์แล้วเขียนคำแปลไปสิเขียนคำแปลไปพี่น้องเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะในไลน์กลุ่มนะ10 คนนะใครอ่านก็ได้ผลบุญแล้วก็ได้รู้จักหะดีษของท่านนบีได้รู้จักสุนนะห์ของท่านนบีแล้วก็นำไปปฏิบัติ นี่แหละพี่น้องสิ่งที่เป็นเรื่องของดีๆเนี่ยเราเอาสื่อที่รวดเร็วฉับไวในโลกปัจจุบันเอามาใช้อย่าเอาสื่อที่รวดเร็วฉับไวเนี่ยเอามาใช้ในทางที่ไม่ดีเอามาสร้างความแตกแยก นะเอามาสร้างความรังเกียจเดียดฉันกันให้เกิดขึ้น ในกลุ่มของมนุษย์เอามาสร้างกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แล้วก็มาทะเลาะกันมาทะเลาะวิวาทกันตีกันอะไรกัน แล้วก็อะไรมาทะเลาะกันจนกระทั่งว่ามองหน้ากันไม่ติด แล้วก็เอาเราไม่ชอบคนคนหนึ่งเราเอาเรื่องของคนหนึ่งไปโพลธนาในไลน์ใน Facebook ใน YouTube ในโลกโซเชียลเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ในวันกิยามะฮ์เนี่ยท่านนบีเนี่ยบอกไว้แล้วว่าเขาจะลงไปอยู่ในหลุมของนรกเนี่ย70,000ของแห่งความลึกของไฟนรก ถ้าเขาพูดคำพูดหนึ่งที่เขาไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นกับมากับตามากับตัวเองซึ่งเขาก็ได้ยินมานี่ แล้วนับภาษาอะไรพี่น้องเราเอาชื่อของพี่น้องของเราที่เราไม่ชอบแล้วเราก็มาเขียนแล้วก็ด่าเขียนด่าพี่น้องของเราเขียนด่าเพื่อนเราเขียนด่าคนที่เราไม่ชอบลงไปใน Facebook ลงไปใน LINE แล้วก็เขียนสิ่งที่ทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิด ตัชวีอัลมาฟาฮิมเนี่ยก็เรียกว่าสร้างความเข้าใจผิดให้คนอื่นแล้วคนอื่นก็พอได้รู้ข่าวก็ เข้าใจผิดกับคนที่เรารังเกียจอีกทั้งที่เขาก็ไม่ได้ทำสิ่งที่เป็นความผิด นี่พี่น้องต้องระวังพี่น้องในสิ่งที่เราเนี่ยต้องระวังในเรื่องของสื่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้สื่อเรามาให้การสื่อสารที่รวดเร็วฉับไว กับเรามาในโลกปัจจุบัน นะครับแต่เราก็ต้องใช้ในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับอินนะแล้วเชคดร.ซาอุดบินอิบรอฮีมก็ยังได้หยิบยกหะดีษของท่านนบีที่บอกว่าอินนะฮูมันยะอิช อินนะฮูมันยะอิช ฟาซยารออิกติลาฟันกะซีรันฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟะรอชิดีน นะใครก็ตามที่จะมีชีวิตอยู่ไปต่อจากเนี้ย บะดีหลังจากฉันเนี่ยฟาซยารออิกติลาฟันกะซีรอเขาจะได้เห็นการขัดแย้งที่มันมากมายมหาศาลเหลือเกินเห็นการขัดแย้งเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกันที่มากมายมหาศาลฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีฉะนั้นจำเป็นพวกท่านจะต้องยึดเอาสุนนะห์ของฉันวะซุนนะติลคุลฟะอัรรอชิดีนแล้วก็แนวทางของบรรดาคุลฟะของฉันก็คือของท่านอบูบักรอุมัรอุสมานอาลี นะในยุคหลังๆเนี่ยนบีบอกไว้แล้วก็จะเกิดการทะเลาะวิวาทกันเกิดกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แตกแยกกันเป็นพรรคเป็นพวกเป็นเผ่าต่างๆแตกกลุ่มกันไม่หันหน้าเข้าหากันแล้วก็ทะเลาะกัน ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยึดก็คือสุนนะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็แนวทางของบรรดาคุลฟะรอชิดีนก็คือท่านอบูบักรอุมัร อุสมานแล้วก็อาลี ฉะนั้นเชคก็ยังได้บอกว่า สื่อเนี่ย นะ เรื่องของการสื่อสารที่รวดเร็วฉับไวเนี่ยมันมีประโยชน์เราต้องใช้สื่อให้เป็นประโยชน์แต่ถ้าหากว่าใช้ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์มันก็จะเป็นโทษเป็นอันตรายกับตัวเราเองกับคนในครอบครัวหรือคนในสังคม หรือเป็นการทำลายเกียรติยศของคนอื่น นะเชคบอกว่า สื่อที่จะทำลายเกียรติยศคนอื่นก็คือหนึ่งมี3อย่างคือ บัสซุลฟุรกะอัตฟะรุกมินัลมุสตะมียะสร้างแพร่กระจายข่าวการแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคมนี่ถ้าเราใช้สื่อที่ไม่ถูกต้องมันสามารถจะแพร่กระจายข่าวแล้วก็สร้างความแตกแยกเกิดขึ้นในสังคม สองการทำไมเขาเรียกการแพร่กระจายข่าวการย้ายข่าวแต่ว่าเป็นข่าวที่สร้างความเข้าใจผิดให้กับคนอื่น นะประกาศข่าวเลยในสื่อ ในโลกของ Facebook ในโลกของ LINE ในโลกของ WhatsApp อะไรต่างๆสร้างความเข้าใจผิดเขียนข้อความไปงั้นว่าอ้าวคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนั้นเขียนไปในโลกโซเชียลในอินเทอร์เน็ตแล้วคนก็เข้าใจผิดว่าหาว่าคนเนี้ยทำสิ่งที่ไม่ดีแต่ความจริงเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คนคนนั้นเขียน ฉะนั้นนี่แหละเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องสาม การพูดสื่อเนี่ยหรือว่านำคำพูดที่เป็นคำพูดที่ทำลายเกียรติยศของคนอื่น ในการใส่ร้ายก็ดีในการอิจฉาริษยาก็ดีพูดจาโกหก นะพูดสิ่งที่โกหก ให้ร้ายต่อคนอื่นก็ดี นะแต่ถ้าหากว่าพูดสิ่งที่เป็นเรื่องของการนะซีฮัตล่ะการตักเตือนดีไหมครับดี เป็นเรื่องของการนะซีฮัตเป็นเรื่องของการนำสิ่งที่มีประโยชน์เป็นข่าวสารที่มีประโยชน์เป็นข่าวสาร ที่มีประโยชน์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเลยแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยมันก็จะนำความเสียหายมานะซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะครับว่าเชคดร.ชูเรมได้บอกว่ามันกานะยุมินุบิลละฮ์วัลยามิลอาคิรมันกานะยุมินุบิลละฮ์วัลยามิลอาคิรฟันยะกุลคอยรอนเอาลิยัสมุต นะใครก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ฟันยะกุลคอยรอนเขาจงพูดสิ่งที่ดีเอาลิยัสมุตหรือให้นิ่งเสีย นะถ้าพูดดีไม่ได้เราก็นิ่ง นะถ้าพูดดีไม่ได้เราก็นิ่ง นะครับนี่คือส่วนหนึ่งพี่น้องจากคุตบะห์ของเชคดร.ซาอุดบินอิบรอฮิมอัชเรมซึ่งก็เนื้อหาหลักก็คือในเรื่องของ เนียมัตความโปรดปรานในเรื่องของการสื่อสารที่รวดเร็วฉับไว ฉะนั้นเชคเตือนเราว่าอัลลอฮ์เนี่ยให้เนียมัตกับเราในเรื่องของการใช้สื่อ นะการโทรศัพท์หรือสื่อทางโทรทัศน์หรือสื่อทางหนังสือพิมพ์สื่อทางวิทยุเนี่ยรวดเร็วฉับไวนี่เป็นเนียมัตที่มาจากอัลลอฮ์นะสมัยก่อนๆมนุษย์ต้องเดินทางเป็นหลายๆวันถึงจะได้รับจดหมายถึงจะรู้ข่าวสารแต่วันนี้กดปึ้งเดียว นะกดโทรศัพท์ กิ้งเดียวรู้ข่าวสารแล้วนะรู้ข่าวหมดแล้วเปิดโทรทัศน์แป๊บเดียวรู้ข่าวสารทั่วโลกแล้วเปิดวิทยุหน่อยเดียวได้รับข่าวสารแล้วเปิดอินเทอร์เน็ตเปิด ข่าวสารทางโทรศัพท์ทางอินเทอร์เน็ตได้รู้ข่าวสารแป๊บเดียวแค่วินาทีหรือนาทีเดียวรู้ข่าวสารหมดแล้วนี่คือข้อประโยชน์ของสื่อ นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาแต่เราจงใช้สื่อในทางที่เกิดประโยชน์แต่หากว่าใช้สื่อในทางที่ไม่เกิดประโยชน์นะมันก็นำความเสื่อมเสียมาให้กับสังคม นะแล้วก็คนอื่นแล้วก็เป็นการฉ้อฉลเป็นการคดโกงต่อคนอื่นด้วย ฉะนั้นเราก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้สื่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนืมัตกับเรามาตรงนี้ นะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอฝากการสรุปความหมาย คุตบะห์ของเชคดร.ซาอุดบินอิบรอฮิมอัชเรมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.